หลังจากเฮ็ดโต๊ะจากยางรถยนต์แล้ว มื้อนี้พ่อน้อยจะพาพี่น้องมาพ่นสีเฮ็ดสียางรถยนต์พี่น้องพ่นมื้อนี้จะพ่นเป็นสีสเปรย์สีส้มเพราะว่าสีสเปรย์เฮามีอยู่แล้วปะบ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้องไปลุยกันเลย ตามสไตล์ช่างหน่อยคนมักซ่อม
เป็นไดพี่น้องงาน DIY โต๊ะเฮาเฮ็ดแล้วโดนละก็เลย มีโอกาสซื้อสีสเปรย์มาพ่นแจ๋ว
หากวิธีการนี้มีประโยชน์
หากวิธีการนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ เพื่อแบ่งปันความรู้ด้วยหัวหน้าเผ่าเพิ่นบอกไว้
ถูกต้อง
แจ๋ว
ถ้าไม่ทำตามก็อมขี้หมาบ้วนใส่หน้าเลยแค่นั้นแหละที่สวยอะเท่อะ